ลองดูครับ อืม อืม โอ้โหกล้องร่วงแล้ว มันย้อนแสงนะครับฝั่งนี้ ฝั่งนี้แดดก็ส่อง นี่ดีกว่ามั้ง อ่ะฝั่งนี้แหละ ไม่ง่ายนะครับกว่าจะออกมากัด กัดไม่แรงนะครับแต่ไซส์ไม่ธรรมดาเลยครับตัวนี้ นี่ โอ้โห นี่ดูดิครับ ไซส์ กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชาสีเขียว ตัวนี้ก็ ไม่ง่ายนะครับ ก็จะออกมากัด นี่ไซส์ เจอแต่ของใหญ่ๆครับ S สาม งัดอย่างเดียว รอกทศกัณฐ์คันยักษ์ทองครับงัดอย่างเดียวเลย ช่อนใส่นิ้ว ยอดมากช่องเล็กช่องน้อยเราต้องหยอดครับ ก็ที่หลบเขาก็เยอะนะครับบางทีเขาไม่ได้อยู่ชายๆก็ อยู่ข้างในเอากว่าจะออกมาก็ต้องต้องย้ำหน่อย แล้วแต่จังหวะครับถ้าจังหวะดีอ่ะเขาอยู่ชายๆผักอ่ะก็จะกัดง่าย นี่ได้เรื่องเลย เห็นเหยื่อบอกว่า ฝั่งนี้น่าจะเห็นอยู่ครับ อ่านี่ เต็มเต็มครับนี่ กบยาง S สาม สีเขียว โอเค เดี๋ยวลุยกันต่อครับ กบยาง S สาม นะครับฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลย ใช้งานได้ผลดีมากครับ ไปลุยกันต่อ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถลองดูครับ พื้นที่มันลำบากนะครับ นั่งเลย พื้นที่มันลำบาก กองตัวเอียง กัดแบบ แรงมาก ได้เรื่องครับตบ แต่ผมก็ส่งนิดนึง ค่อยสวน นี่ครับไซส์ ไซส์โอเคเลย กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับเหยื่อจากค่ายโคราชา สีเหลืองครับตัวนี้ นี่ ไซส์นี้ เต็มปากอะไรเงี้ย โอเคได้เรื่องครับตีไม่กี่ไม้นะประมาณสามไม้ ประมาณนั้นแหละถ้าผมจำไม่ผิด เขาก็ที่ซุกค่อนข้างเยอะเลยนะครับต้องเล้าเล้า ใช้เสียงของเจ้า S สาม นี่เลยครับ ใช้งานได้ผลดีครับ หมายที่ซุกเยอะๆก็ใช้งานได้ผลดีครับ ลองหามาใช้ดูนะครับ โอเคลุยกันต่อ S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกหมายสื่อรถ จอดช่องนี้ครับ มีปากท่อเลยนะแต่ไล่ตีไกลไปก่อน ไม่มีปลาเหรอ ปลาน่าจะกัดแล้วนั่นนะ เนียนขนาดนี้ อุ้ย ไม่โดนอุ้ย อยู่แล้วทีนี้อยู่แล้ว อุ้ย ไม่โดน อยู่แล้ว โอ้ย โอ้โห โคตรเซ็ง ย้อนแสงสักหน่อยนะครับ หมายมันครับ กัดเลยไม้เดียว ดูดดูด ผมไม่ได้มองด้วยนะ เฮ้ยเฮ้ย งานเข้าแล้วครับ ใช้สวยด้วยครับ ฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ได้มองด้วย อ่ะ ผมไม่ได้มองด้วยครับ ผมมองตรงเนี่ย ใกล้ๆเนี่ย เหมือนได้ยินเสียงมันกัดลูกปลานะครับ มันไปคาบหญ้าไว้ สักครู่ครับ หมายแตกเลย <laughs> ตัวเดียวหมายแตก บางทีมันมีตัวอีกนะครับ แต่หมายแตกแล้ว นะครับ ไซส์ ไซส์โอเคเลย นี่ ไม้เดียวเลย กัดเป็นกบยาง S สาม นะครับ สีเทาตัวนี้ สีเทาเอาเรื่องครับ เต็มปากอาญาเลย กับปลาช่อนไซส์นี้ โอเค รู้เรื่อง ไม้เดียว เรียบร้อย ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้นาๆได้เลือกใช้กันนะครับ มีขายแล้วตามร้านอุปกรณ์ตกปลาทั่วประเทศครับ นี่ครับ ผลงานอย่างที่เห็น ไม้เดียวเรียบร้อย S สาม ใบพัดแยกแดกยับทุกไม้ สื่อรถ